เอาละวันนี้เรากลับมาเป็นอารัมตาเป็ดแต่เป็นเวอร์ชั่นคนดีนะไม่ปล้นบ้านมั่วนะจะขอเข้าบ้านเขาแบบผู้ดีผู้ดีหวังว่าจะไม่โดนแบนนะคนนี้ชื่อพรีมหาเพื่อนเขาอยากเป็นเพื่อนกับอดัมไหมที่จอดรถสวนน้ำ อ๋อตรงนี้คือสวนน้ำ แล้วเขาเล่นน้ำตรงไหนกันอะเฮ้ยมีคนอยู่มะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยมีมีลงมาแล้วคนนี้ชื่อพรีมเฮ้ยอยากเป็นเพื่อนกับอดัมตับเป็ดไหมเขาพิมพ์ว่ามีไรเฮ้ยหาเพื่อนเหรอคุณพรีมคุณไม่ยอมเปิดประตูไงไม่ยอมเปิดใจให้กันไงไม่ยอมเปิดประตูให้เข้าไปเลยอะไรอย่างนี้ คุณหาเพื่อนไม่ใช่เหรองั้นเราก็เป็นได้นะใช่โอเคงั้นก็เราดิเป็นเพื่อนกับเราไหมถ้าเป็นก็แค่เปิดประตูนะคนเขาเกลียดอดัมตับเป็ดฝังใจไปแล้วนะครับวันนี้เราจะมาพิสูจน์เลยนะครับว่าอาดัมตับเป็ดเป็นเพื่อนกับทุกคนได้แบบไม่ปล้นเว้ยคุณพรีมคุณช่วยเป็นตัวอย่างให้กับทุกคนได้ไหม เปิดประตูรับได้ไหมแต่เราไม่อยากมีเพื่อนเป็นโจรอ่ะเอ้า <laughs> โอ้มันอาจจะเห็นไม่ชัดด้วยผมเปิดช่องแชทให้ดูแต่เราไม่อยากมีเพื่อนเป็นโจรอ่ะโอ้ โอ้เราไม่ปล้นเพื่อนกันหรอกเธอแต่งตัวใหม่ได้ไหม <laughs> เราไม่ปล้นเพื่อนกันหรอกคุณพรีมแต่งตัวใหม่อะไรวันนี้เรามาใช้ชีวิตเป็นอาดัมตับเป็ดคุณคุณคุณอาดัมตับเป็ดก็ไม่ได้ช่วยทุกตัวหรอกจริงๆแน่ใจนะ <laughs> แน่สิเฮ้ยเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้วเฮ้ยผมเข้าไปหน่อยผมเข้าไปหน่อย ไอ้ผมเข้าไปโอ้ปิดโอ้ปิดแล้วเฮ้ยก็ได้โอเค เย่เย่เย่ไปปล้นกับเราไหม <laughs> หันคว่ำมาเลยเฮ้ยเราก็เราเป็นอดัมตับเป็ดคุณพิมพ์จะไปปล้นกับเราไหมโอ้เรามาอยู่กับคนดีซะด้วยคุณพรีมไปปล้นกับเราป่ะเราไม่ชอบอ่ะ <laughs> แล้วดูหน้าตาเขาแหมก็น่ารักดีนะครับขอโทษนะไม่เป็นไรไม่ปล้นก็ไม่เป็นไรงั้นเราทำอะไรดีปกติเราปล้นคนแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรเลยคุณเพมเธอแต่งตัวใหม่ได้ไหม <laughs> ไม่ได้อ่านิดนึงได้ไหมก็ได้ <laughs> อย่างนั้นเขาอนุญาตเรานะครับเดี๋ยวผมขอปรับขนาดตัวให้เท่าเขาก่อนแล้วกัน ปึ้ง โอเค นี่เป็นไงอย่างน้อยเราก็ตัวเท่าเขาก็ดูเป็นมนุษย์มากขึ้นดูไม่ใช่อดัมตับเป็ดเพียวๆนิดจริง <laughs> ยัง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 ไม่หมดยังไม่แต่งเท่านี้ใส่หมวกเขียวแล้วกันดูน่ารักขึ้นมาเพราะว่าชื่อเขาก็สีเขียวชื่ออะไรอะอดัมเราชื่ออดัมอย่างน้อยเราก็ใส่หมวกหรอว่าดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเราชื่ออดัมเพื่อนเออเค <laughs> อะไรอะชื่อเรามันแปลกประหลาดอะไรยังไงทำไมเขาพิมพ์อย่างนั้นปะเราไปไหนกันเธอว่าว่ามีอะไรอะครับคุณพิมพ์ เราเป็นเพื่อนกันแล้วคุยกันได้ทุกเรื่องนั่นแหละคุณพิมพ์เราไปเล่นสวนน้ำไหมเฮ้ยสวนน้ำเหรอได้เลยไปดิปะเธอขับนะปะ <laughs> โอเคไปไม่ต้องขับคืออะไรไม่ต้องขับมันไปใกล้ๆเหรอมีสวนน้ำตั้งอยู่แถวหน้าบ้านเหรอโอ้ที่จอดสวนน้ำอยู่หน้าบ้านเราเลยโอ้ อยู่หน้าบ้านเราเลยนี่หว่าเดินไปก็ได้โอเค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 เราเป็นอาดัมตะเป็ดนะเราต้องไม่ปล้นบ้านเพื่อนนะ อ้าวคืออะไรอ้าวอะไรสวนน้ำก็ยังอยู่นี่ไม่ได้หายไปไหนนะมันปิดแล้วไหนปิดเหรอดูไงว่าปิดเนี่ยไม่ได้ปิดไม่ได้ปิดแต่ว่าไม่มีน้ำเลยเดี๋ยวมา แล้วไปไหน ไปไหนแล้วก็ไปด้วยกันสิเฮ้ยเสกรถเหรอนี่มันรถอาดัมตะเป็ดนี่ คุณจะไปคนเดียวจริงดิ แล้วเราล่ะ แล้วเราล่ะเฮ้ยแล้วเราอ่ะไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปด้วยกันกับเขานะครับเราเพิ่มความเร็วไป เขาบอกเดี๋ยวมาสมมุติว่าผมยืนรอเขาอยู่ตรงโน้นมาดูกันดิว่าคุณพีมเขาจะมาทำอะไร อืมอืมอืมหล่นไปแล้ว <laughs> เอ้ยอ้าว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 สมมุติว่าเรายืนรอเขาอยู่ตรงโน้นนะไม่ได้ขับตามมานะ เขามาทำอะไร เขาทำอะไร เข้าไปไหน อ้าว ตายแล้วโอเคเขาลุกเดินออกมา เขาจะไปที่ไหนกัน คุณพรีมของเรา เขาเสกรถขึ้นมาใหม่ แล้วเขาขับต่อไปเขาขับวนกลับมาที่สเปาที่เดิมเลยที่เขาขับผ่านมา เขาได้มองหลังบ้างหรือเปล่าว่าเพื่อนเขาตามมาเนี่ยอารัมตะเป็ดตามมาอยู่นะเนี่ยเขากำลังขับกลับไปหาผม อ้าวเห็นแล้ว <laughs> รู้ตัวแล้วโอ้เมื่อกี้เขาจะขับกลับไปหาผมเหรอเขากลับมาที่เดิมเนี่ยเธอว่าว่าเราออกคืออะไร เฮ้อออกแกไปแล้วโอ้เพื่อนคนแรกของฉันอารัมตะเป็ดลุงงี้น่าจะปล้นบ้านเฮ้ยบ้านคนชื่อไทยสามสองแปดสามเอ่อหน้าบ้านเขารู้สึกจะมี ผีนางลำ <laughs> แล้วอย่างนี้ใครจะกล้าออกบ้านว่ามีผีนางลำมาดักหน้าบ้านเนี่ยเฮ้ยแล้วใครจะกล้าออกหน้าบ้านเอ่อรู้สึกว่าเจ้าของบ้านจะไม่อยู่นะครับแล้วก็ไม่น่าจะกล้าอยู่ด้วยมีผีมาดักหน้าบ้านเราไปจากที่นี่ดีกว่าหลอนชะมัดตรงนั้นน่ะ เฮ้ยเราแค่เป็นอาดัมตับเป็ดนะมาดีมาดีมาดีบ้านปาร์ตี้บ้านใครอ่ะอู้บ้านใครไม่รู้ลองเข้าไปดูหน่อยละกัน เขาคงจะไม่แบนแบบเพราะเราเป็นอาดัมตับเป็ดหรอกมั้งคงจะสองมาตรฐานเกินถ้าเป็นแบบนั้นโอ้บ้านปาร์ตี้ตกแต่งสวยมาก ว้าอะไรบ้านยี่สิบสามแล้วก็ตามด้วยชูป้ายอิโมจิมันคืออะไรหลังที่ยี่สิบสามเหรอ โอ้ก็บ้านปาร์ตี้นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยแบนทำไมแบนเราทำไมวะหนูเป็น เอฟ ซี พี่เอ้าแล้วแบนพี่ทำไมปลดแบนได้พี่ตีน้องปลดแบนสิถ้าเป็น เอฟ ซี ก็ต้องปลดแบนสิวะน้องพี่มาดีนะพี่ชื่อว่าอารมณ์ตะเป็ดโอ้พี่ชื่อว่าอดัมตะเป็ดถูกต้องน้องและพี่มาดีให้พี่เข้าไหม ปลดแบนพี่สิทำไมพี่เข้าบ้านอ่ะให้พี่เข้าบ้านดีๆไหมน้องน้องพี่ให้พี่เข้าบ้านไปเถอะพี่มาดีวันนี้ โอเคอืมเขาพยักหน้าแล้วอืมอืมอืมแปลว่าให้เราเข้าอืมปลดแบนสิปลดสิน้องปลดแบนปลดเดี๋ยวนี้น้องต้องปลดนะเพราะน้องเป็น เอฟ ซี พี่เว้ย น้องแบนพี่ซ้ำนะอันเนี้ยเฮ้ย <laughs> กลับมาอยู่ที่สปาว โดนแบนซ้ำอืมบ้านหลังนี้เปิดอยู่นะเราลองเข้าไปทักทายเจ้าของบ้านดู เฮ้ย ไงสวัสดี <laughs> โดนแบนก็เราเห็นประตูบ้านมันเปิดอยู่แล้วก็เลยเดินมาทักทายบ้านหลังต่อไปไอศครีมขนมมีคนอยู่ไหมมีด้วย สองคนเฮ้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  เฮ้ผมเป็นลูกค้านะดีเล่นด้วยได้ไหมโอ้โหสองคนนี้การแต่งตัวนี่น่ารักนะน่าจะให้เราเล่นด้วยมั้งเครพี่แท้ปะ <laughs> อ้าวรู้อีกไม่น่าใช่เออพาไปบ้านหน่อยบ้านใคร โอ้โอ้โดนลุมสามคนใครก็ได้จะไปนั่งเล่นจะปล้นใช่ไหม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่พี่ไปนั่งเล่นครับพี่ไปนั่งเล่นน่ะ ไหน มีใครพาไปบ้านได้ไหมอย่าปล้นบ้านฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> มันมีคนรู้ว่าเราจะปล้นแต่เรามาดีเห็นไหมภาพลักษณ์อดัมตะเป็ดมันมันเสียหมดแล้วแค่เห็นเขาก็คิดว่า เราจะมาปล้นเขาคิดว่าผมจะมาปล้นอย่างเดียวเลยอะตอนนี้คือเรามากู้ชื่อเสียงให้กับอดัมตะเป็ดอย่างน้อยเราก็มีกลุ่มแก๊งกลุ่มนี้ที่ยอมให้เราเล่นด้วยคือชีวิตนี้พี่ไม่มีอะไรทำเหรอคือชีวิตนี้พี่ไม่มีอะไรทำเหรอพี่ไม่มีอะไรทำเหรอ โอ้โอ้ แรง <laughs> แรงจังเลยไม่มีอ่ะ <laughs> ก็ไม่มีจริงๆอ่ะ เฮ้ยเจ๊ก <laughs> ใครมันชื่อเจ๊กวะเออบ้านเปิดอยู่นะไม่ผิดนะประตูแบบเปิดแบบอ้างว้างเลยนะผมไม่ผิดนะถ้าผมจะเข้ามาผมไม่ได้เตรียมอาวุธไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วย โอ้คุณเจ๊ก คุณทำอะไรเนี่ย เฮ้ย เออดีว่ะอุปกรณ์ก็ไม่ได้ถือสักอย่างโดนแบนอะไรอ่ะเขาคุยอะไรกันน่ารักจัง โอ้ลูกพ่อโอ้ คุณเจ๊กกำลังชมคนนี้ว่าน่ารักจังลูกพ่อแล้วลูกเขา เฮ้ยคนนี้เรียกพ่อน่ารักจังลูกพ่อ ไงคุณสวัสดีอ่ารับเราเพิ่มเป็นลูกอีกหนึ่งคนได้ไหมไหนๆคุณก็มีลูกเกาะอยู่หลังแล้วโอ้คุณไม่สนใจกันเลยโอ้ เนี่ยเขาชมกันเนี่ยพ่อน่ารักจังลูกพ่อก็ได้พ่อมาไงคะก็คือความน่ารักได้พ่อมานะครับโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วเราอะ <laughs> เราไปไหนดีเราต้องไปตามหาคู่พ่อลูกคู่นั้นให้ได้เขาอาจจะแบนเราเพราะเราเป็นแค่อดัมตะเป็ดแต่ถ้าเขาได้รู้จักเราเขาอาจจะเปลี่ยนทัศนคตินี่ไงบ้านคุณเจ๊กเอ้ยเขาปิดประตูไว้อึ๊บเย้บ้านหลังที่สองอย่าเพิ่งแบนกันนะเรามาเป็นพ่อลูกด้วยกันนะครับคุณเจ๊ก อ้าวโดนแบนอีกแล้ว no เฮ้ยคุณเจ๊กพ่อ ลืมผมแล้วคุณเจ๊กเฮ้ยคุณเจ๊กเฮ้ยเปิดประตูมาแล้ว <laughs> คุณเจ๊กลืมผมแล้วพ่อเออเออไม่ต้องสนใจกัน ลูกชายพ่ออ้าวเราเป็นลูกชายเขาซะละเย้ปลดแบนแล้วพ่อ พ่อ ลูกชายพ่อ <laughs> ผมเป็นลูกชายพ่อจริงเหรอเนี่ยไปอาบน้ำไปใครอ่ะเราลูกชายคนใหม่เว้ยลูกชายพ่ออีกคนน่ะ <laughs> พ่อไปแล้วนะไปไหนพ่อดูแลบ้านด้วยล่ะโอเคครับพ่อมาตอนไหนคะคุณพ่อเขาจะไปไหนอะเออไปด้วยกันได้ไหมแง ผมไม่อยากอยู่กับไอเด็กตัวนี้ไอเด็กตัวนี้น่าจะมึนนะมันอาจจะหยุมหัวผมตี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 ผมอาจจะตายเลยนะครับพ่อเดี๋ยวพาไปเที่ยวนะรักพ่อนะคะ ไม่นะ มันดูน่ากลัวอย่างว่าไอคนนี้พ่อไปเรียนก่อนนะพ่อก็รักหนูจ้าและเราเป็นลูกชายพ่อได้ไงพ่อเรียกลูกชาย <laughs> โอเคโอเคเราอยู่นี่ก็ได้ เออพ่อเรากำลังจะออกไปเรียนเราชื่ออดัมอายุสามสิบห้าเธอล่ะเฮ้ยเราเป็นลูกเขานี่หว่าเราอายุสามสิบห้าเนี่ยเนี่ยพ่ออายุเท่าไหร่ <laughs> หมายถึงพ่อของพวกเราน่ะเหรอใช่เก้าขวบ <laughs> พ่อเราอายุเก้าขวบน่ะตอนนี้เขาน่าจะงงสุดๆเลย อ๋อ <laughs> เออก็พ่อเราอายุประมาณเก้าขวบน่ะเราอายุสามสิบห้าแล้วเธอล่ะเราเป็นพี่นายนะเอ้าเป็นพี่เราอีกเหรอแสดงว่าอายุสามหก สามเจ็ดเดี๋ยวมีคนกดกิ่ง มีคนกดกิ่งเปิดหน่อยสิ พ่อเรามาหรือเปล่า เปิดมาดิ ปึ๊บปึ๊บ แล้วใครกดเจ๊กพ่อเลี้ยงเดี่ยวโอ้ โห เจ๊กพ่อเลี้ยงเดี่ยวเฮ้ยเดี๋ยวเขาพิมพ์อะไรเมื่อกี้เราสิบสองคุณสิบสองผมสามห้าคุณเป็นพี่ผมได้ไงผมได้ยินเสียงเท้า พ่อมาหรือเปล่าวะเฮ้ยมาแล้วพ่อ โอ้พ่อ พ่อมีขนมมาให้น่ากินอะค่ะโอเคเขากำลังครอบครัวอบอุ่นเลยนะครับเราขยับขยายตัวขึ้นมาดีกว่านะครับตัวใหญ่ๆเลยเราโตแล้ว สักประมาณเท่านี้แล้วกันตัวเท่าพ่อเลยนี่ตัวอย่างใหญ่เจ๊กพ่อเลี้ยงเดี่ยวกำลังมาแต่งตัวใหม่เขากำลังจะไปเที่ยวกันใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยผมตัวเท่าพ่อแล้วพ่อผมอายุเยอะแล้วครับหนูก็ตัวดำเกินไปไป <laughs> พ่อบอกว่าเราตัวดำเกินไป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 แต่พ่อไม่สนว่าเราจะเป็นอะไรนะครับถึงแม้เราจะตัวดำแบบนี้ ไปครับไปเที่ยวกันดีกว่า เจ๊กพ่อเลี้ยงเดี่ยวทำไมรถเราจอดอยู่กับที่อ่ะพ่อกำลังพิมพ์อะไรอยู่หรือเปล่าช่วยพ่อหาเมียใหม่หน่อยสิลูกๆโอ้โหนึกว่าพิมพ์อะไร